บุญสุดท้ายกองบุญพระป่าทาสีจีวรองค์หลวง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วัด วีระ
วีระโช
ปู่ทวดองค์ใหญ่สูง
โชติ
ติ
สิบหกเมตรจากธุดงค์
เราจะพากันไปเที่ยวที่วัดวีระโชติแล้วก็อ่าสักการะทำบุญกันด้วยนะครับ ไปกับเราได้เลย
จะไปที่ไหนบ้าง
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
โอเค
ว่ามีกี่จุด
และ
นะครับ
ขอบคุณครอบครัวอีกกองบุญหนึ่งร้อยบาทนะครับกองบุญพระป่าทาสีจีวรองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
โอเคมากับ ช่องใหญ่สำแคสด้วยนะครับโอเคข้างหลังด้วยโอเคฝากติดตามน้องด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลย
บอกว่าที่นี่คือมีหลายมุมมากเลยนะคะถ้าถ้าเดินตรงมาเนี่ยคือเป็นพญานาค
ใช่
แต่ถ้าเราแลซ้ายปุ๊บเป็นศาลเป็นศาลของเจ้าแม่ตะเคียน
แม้จะสร้างบารมี
อ่า
สามารถมาขอ
มหาเสน่ห์
ที่นี่จะ
นะครับเมตตา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
โด่งดังในเรื่องอะไรฮะ
พูด
หวย
หวย
สำหรับช่วงบ่ายเวลา
<laughs> เคยถูกไหมครับ
สิบแปดนาฬิกาจะมีพิธ
แต่พูดถึงหนูเคยถูกนะ เอาจริงๆ
ี
ถูก ถูก
ใช่
สวดพานยักษ์ภายในอุโบสถ
ถูกเลขท้ายสองตัว
สองตัวถูกสองตัว
แก้วกลางน้ำ บูชาขันฝากโล
จริงพี่
มันมีที่ให้เสี่ยงทายไหม
หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้าบาท
เสี่ยงเยอะมาก
อยู่ตรงไหนอะ
ด้านหน้าอุโบสถแก้วกลางน้ำ
จะอยู่ตรงทางเข้า
คุณโยมท่านใดที่จะเข้าร่วมพิธีก็
อันดับแรกเลยพี่
เหรอ
เรียนเชิญเจริญพร
ศาลแม่ตะเคียนก็มี
แบบจับไข่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปจับไข่กัน <laughs> คิดถึงไอ้นั่นเลย สกลนคร ที่มีอยู่บนภูเขาอ่ะ
หลวงปู่
ไปไหนต่อ
ก็หลังจากที่เรานะครับทุกคนไหว้เอ่อย่าศรีสุโธนะ เอ้ยย่าศรีปทุมมา <laughs> แล้วก็ปู่ศรีสุโธเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปเอ่อเราจะไปนี้ก่อนไหมศาลาแม่ตะเคียน
อ่า ศาลาแม่ตะเคียน ไปขอหวยกันใช่ไหมโอเค
อ่ะ ใช่ครับ ต้องลองไปดู
โอเค
นะครับผม
โอเค ไปกันเลยครับ
ไปเลย
ตรงนี้นะครับ คือศาลาแม่ตะเคียนนะครับก็
ก็เหมือนลงยันไว้แล้วเนาะศาลา
เนี่ย
อ๋อ มี
รวย
มีรวยด้วยอ่า
รวยทุกคนต้องรวย
คนตรงด้วย
ใครที่มากราบไหว้เนาะ
ใครตาดีได้นะครับ ตาร้ายเสียนะครับ
จริง
อ่า ก็เดี๋ยวไปถูๆกันนะครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับ ก็แป้งครับ มาไหว้แม่ตะเคียนกันก่อนครับ
ห้ามทาแป้งเขากลับ
<laughs> อันนี้คือเขาห้ามทาแป้งนะ
ใช่
ครับ อืม ได้เลขตัวไหนครับ อืม ใครที่จะไหว้แม่ตะเคียนนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็มีธูปเจ็ดดอกนะครับ ก็เดี๋ยวขนไปบูชาธูปเลยครับ เชิญชมนะครับ อ่าแต่อะไร
เอานี่อย่าง
เลขอะไร
แปดเหรอ
ไม่รู้เลขหกเหรอ อันนี้อันที่สอง
ไม่มีเลข
เลขหก อันนี้เลขเก้า
คือว่ามีเลขกัน เอาจับแม่นเลยคือว่ามีเลข
อันนี้สี่เหรอ
หกเก้าสี่
อืม เก้าหกสี่
เก้าหก
อืม
เอาลองหายนี้สองตัว
อันนี้ก่อน
เจราลูก
จะละลูก
อ้าวห้า
<laughs> มีเลขเหรอเลขอะไร
ห้า
เลขห้า
อ้าว
ห้าหกเหรอ
หกหรือเก้า
หกหนูคิดว่าหกใช่
เอาจริงเลย
ห้าหกเก้า
เลขเดียวกันปะ
<laughs> เลข
อันนั้นอันนั้นสี่
เลขหกกับเลขเก้าเลขเดียวกัน
โอเคสา ธุ
ใครสำหรับใครที่มา หรือแบบบรรยากาศแบบนี้ถ้าใครร้อนก็
ต้องมีรถดับเพลิงนะครับนี่ไง
รถดับร้อน
รถดับร้อน
มีรถดับร้อนให้ บริการถึงที่
อ๋อบริการหนึ่งที่ร้อนไหมคน
นะบัญชรของ
ฉีดน้ำ
เป็นน้ำเมตตาไว้ยันกรอบเพลงก็จะป้องกัน
พาเราไปหาน้ำกินกันดีกว่า
อยู่ในอยู่ในนู่นน่ะเหรอ
เออ
ที่โรงอาหารใช่ที่เป็นคาเฟ่
นี่เป็นคาเฟ่โรงอาหารใช่ไหมมีมีมีแอร์ไหมมีหรือมีแต่พัดลม
เดินนำ
มีแอร์แต่ว่าข้างนอกก็จะเป็นพัดลมข้างในเวลาสั่งน้ำหรือออเดอร์รับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
นะครับจำนวนจำกัดให้ก็เข้าที่สถานยักษ์กับได้นองครับ ใครที่อยาก
โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ ดูหน้าเมียกแล้วนะ ฮะ หน้าเมียกหมดแล้วครับ
เขาได้ดีอ่ะ
เข้าได้เหรออาร์ตนะเขาบอกห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไป อ๋อโอเค เดี๋ยวนั่งหายเหนื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะพาไปทัวร์ต่อ เอาน้ำอะไรครับ เอาให้เขียนนะ
พี่โออะไรนะ
เอา แก้วนะครับ ก็จะมีการลง ลงยันด้วย
เนาะเป็นแก้วแบบอาจจะเรียกว่าแก้วศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับเท่าไหร่ครับ แก้วศักดิ์สิทธิ์ด้วยลงยันนะอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของทางวัดเองใช่ไหมครับ อืม โอเค
สองร้อยบาทถ้วน
โอเคครับ อืมรสชาติกาแฟกาแฟก็ชาเขียวก็อร่อยอยู่นะครับ เป็นไงครับ
เลิศ
เลิศอยู่ใช่ไหม
เลิศตั้งแต่ โลโก้ เอาจริง
โลโก้มียันแล้วนะครับ
อ๋อ
อ๋อ ที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ที่นี่เหรอครับ หลายมันก็มีหลายมุมนะ
เหรอ
ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เขาเรียกว่าโบสถ์เลยนะทางเข้าคือจะมีพญานาคหลายหลายตนเยอะมาก
อ่าแล้วก็
ข้างในโบสถ์ก็คือจะมีกระจกหรือใครที่อยากให้อาหารสัตว์นะครับที่นี่คือเราจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นช้างพี่โอ
มีช้างตัวเป็นๆด้วยเหรอ
ใช่ครับประมาณทั้งหมดสี่เชือกอะ
อ๋อ อ๋อสี่เชือกเลยอ๋อ
จริง
โอเคเดี๋ยวเราไปให้อาหารช้างกัน โอเคแล้วก็มีตรงที่เป็นพระประธานองค์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มีพญานาคด้วย
ใช่ ใช่
ที่เราไปมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ถ้ำฤาษีก็มีนะทุกคนคือถ้าเขาใช่พี่โอเข้าไปคือเย็นเลยนะ
อ๋อถ้ำฤาษี ถ้ามีใครที่เป็นสายมูเนาะก็จะมีแม่ตะเคียนเนาะให้ให้จับให้จับไข่ด้วยนะครับโอเค
จริง
แล้วเราจะไปทั่วทุกที่เลยนะฮะโอเคกินกันก่อนนะครับ นี่กาแฟแก้วยัน คือกินแล้วนี่เป็นเหมือนน้ำมนต์ด้วย
เนาะ
อ่ากินเติมเติม
เสริม
หายทุกข์
บารมี
เสริม
หายโศก
นะ
บารมี
อืมให้ทุกข์ให้โศกโดนของมาก็
โดน โดนของแล้วไล่ของออก
ไล่ของได้นะครับ เพราะว่ามีแก้วยัน <laughs> โอเค โอเค น่าจะให้เพื่อนมาด้วยนะ
เธอต้องเอาแก้วกลับนะเนี่ย
เออ อืมน่า
แล้วก็ไปใส่น้ำเย็น
ใส่น้ำมนต์ใช่
เนาะ
น่าจะให้เพื่อนมาด้วยนะ <laughs> ไปลิน <laughs> เพราะว่ามันโดนของ โอเค ไป ไปกันครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปสู่โบสถ์นะครับ โบสถ์ที่มีชื่อว่า โบสถ์พระนั่นเอง
โอ้
<laughs> ไม่รู้
ขอคนที่มีความรู้หน่อยนะครับ
อ๋อโอเค
ว่า เอ่อวิหารเนี้ยเขาเรียกอะไร <laughs> พอดีมาครั้งแรกเนาะ
เข้ามาครั้งแรกนะครับ
เออ
แล้วเราจะพากันเข้าไปเข้าโบสถ์นะครับ
ใช่
ตรงถนน ไม่ใช่สะพานที่เข้าไปนะครับ ก็จะมี รูปพญานาคใช่
องค์พญานาคเนาะองค์พญานาคก็คือหลายตนเลย
ใช่หลายตนเลยนะครับ ก็จะมีสีสันต่างๆ ก็คือบอก เอ่อบอกถึงวรรณะนั่นเองนะครับ ของพญานาคใช่นะครับ
ชนชั้นวรรณะ ของแต่ละองค์
สวยมากเลยนะครับ
แล้ว
นี่ไงครับ ถ้ามองตรงนี้เนาะเดินผ่านสะพานเราจะเห็นช้างหลายเชือกเลย
อ๋อมีช้าง
เราจะเห็นดากช้างนะคะ
ใช่
มีช้างด้วยนะครับ เอาวันนี้มีสาม
แต่แต่ตรงนี้จะเห็นตูดนะครับ
วันนี้มีสาม
อ๋อวันนี้มีสามเพราะว่าอีกเชือกหนึ่งไม่รู้ไปไหน
อ๋อ
สามารถให้อาหารได้เดี๋ยวเราจะได้ลงไปดูกันนะ
โอเค
แต่ตอนนี้เรามาเข้าวิหารกันก่อน
ดากช้าง
เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อวิหารไว้ข้างล่างให้นะครับ ว่าวิหารชื่ออะไร แต่ว่า
ก่อนจะเข้าวิหารเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
ถอดรองเท้าตรงนี้นะครับ
อุ้ยปลาตัวใหญ่มาก
เออ
มันมีที่ให้มันมีที่ให้อาหารปลาด้วยนะเดี๋ยวตอนเดินออกมาก็ได้
ปลาไว้ ใหญ่จริง มีช้างด้วยเว้ย
จะหยอดเหรียญ
เป็นตู้หยอดเหรียญ
เออนี่ไงนี่ไงอ้วน
อันไหนโอ้โห
ใหญ่มาก
ปลาสวาย มีที่ปล่อยปลาไหม
ไม่น่ารู้นะครับไม่น่ามีหรือเปล่าไม่น่ารู้กันนะเดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นองค์เทพ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณเนาะ
นะครับ
อ่าอยู่ด้านหน้านะคะ
ได้ครับสามารถมาขอพรได้
โอเค เราจะไหว้ ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ เราเอาแดงๆ ไป
ก็จะได้นะคะเป็นธูป แล้วก็ดอกไม้แล้วก็ ผ้าผ้าผูกนะคะตรงกระบองนะคะ ของท้าวเทพสุวรรณนะคะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็จะ ขึ้นชื่อเรื่องของการขอโชคขอลาภนะครับ ขอการของานนะครับ มีหวยด้วยนะครับ
อืม
จระเข้ด้วย
อุ้ย
ครับ
พญาเหรอ
อ่า
ของจริงนะเนี่ย
พญาจระเข้ของจริงเนี่ย
เขาอัพไว้
เขาสตาร์ฟไว้เหรอ
อ่า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มีกี่ตัวตัวเดียว
โหข้างในเยอะมาก
โอ้ ข้างในนะครับก็จะเป็นเหมือนแก้ว แก้วที่ติดตามเสา สวยมากครับอลังการมาก อยู่พิษณุโลกเลยนะครับ ครับก็มาถึงตรง
สร้างสร้างสร้าง
ศาลาช้างแล้วนะครับ พังบัวขาวนะครับ นี
โอ้ยมีพี่แต่บอก
่ มีช้างด้วยนะครับสามเชือก
ช้างกินขนมปังเหรอ
ช้าง
เชือก
กินอ้อยนะครับ
ที่ไหนบ้างตังแค่หลอด
นี่ นี่เอาอ้อย มาแล้วเนี่ยช้าง อ๋อ มาทำบุญ
เขาไม่ได้กินแครอทอ๋อ
ทำบุญให้ช้าง
เขากิน
ทำบุญให้ช้างครับ วันนี้มาทำบุญ ลูกเราจะได้สวยๆ
เราเราจะซื้อแล้วเราก็จะกินเอง <laughs> งำงำ
<laughs> เป็นช้างอ่ะ
ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปไหมพี่ฝน
ถ่ายรูปกับช้างครับ
ไม่แต่เมื่อก่อนตัวที่เรามาตัว
ถ่ายรูปไหม
แต่ยังไงอะ
เล็กกว่านี้นะ <laughs> ตัวเล็กไปไหน
ขี่เหรอ
ตัวเล็กเข้าคอกไปแล้ว
น้องตัวเล็กมันมีมีทั้งหมดสี่เชือกนะครับ อ๋อ
อีกเชือกหนึ่งไปไหนอะแม่
อยู่อยู่คอกข้างหลังค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดูโรงช้าง ไปดูได้แต่ว่าควานก็อยู่นี่
อืม
เข้าไปแล้วไปดู
ลงค่ะ
อ่ะครับ อ่า
เมื่อกี้หนูให้หกสิบ
ให้หกสิบ ใช่ทอนสิบบาท ครับโอเค
<laughs> โอเคค่ะ
<laughs> นะ
เอาอันไหน อันนี้
เอานี้ เอานั้นเหรออ่ะโอเคไป ให้อาหารช้างกัน ระวังช้างง้ำมือนะครับ
น้อง น้องแอนนี่นี่คือดูดีดๆเนาะ
มาแล้วโอ้โห
ว้าย อร่อยไหม
อร่อยไหมโอ้
ไม่อิ่มเหรอ แล้วแบ่งกันก่อนได้ไหมอ่ะ ไป
เดี๋ยวให้ให้ให้อีกตัวเดี๋ยวแบ่งตัว นี่คนนี้ มาแล้วมาแล้ว นะจับมือหน่อย อ่าจับมือหน่อยอ๋อ ไปแล้ว
เอาสามอันก่อนก็ได้อ่ะ
เอาสามอันก่อนโอเค
น่ารัก
น่ารักจังเลย นะ มามาจับมือหน่อย จับมือหน่อยเร็ว จับมือหน่อย
เขาไม่จับอ่ะ
เต้น
นี่
โอ้ยทำไมฝนจะได้ให้จับอ่ะ
เขามีอาหารอยู่ในมือ
อ่ะจับมือหน่อย อ๋อ มีอาหารมือในมือด้วย
อ่ะให้รางวัล
น้องแอนนี่นะครับตัวนี้คือน้องแอนนี่น้องแอนนี่ทั้งหมดเลยเหรอ
เนี่ยช้างเขากินเขากินเขากินอ้อยไม่ได้กินแครอท
ถ่ายรูปให้หน่อย ไม่ได้เดี๋ยว
กลัวไง
เดี๋ยวช้างดึง อ๋อ
อร่อยไหมอ่ะขอจับหน่อย
ขอจับหน่อย
ไม่เอาขอจับ
นี่ ดู อ๋อขอจับหน่อย น้องน้องดึง
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้ครับ มาเลย น้องน้องคนนั้นอารมณ์ดี
น้องแอนนี่
น้องแอนนี่
เดี๋ยวผมจะให้อาหารช้างครับ
นี่คนคนนี้อารมณ์ดีมากเลยนี่
น้องแอนนี่
น้องแอนนี่อ๋อ ขอขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคอ่า อ๋อ ครับ
น้องน่ารัก
น่ารักมากเลยโอเค ขอบคุณครับ ส่งเสียงหน่อย ส่งเสียงหน่อย ไม่ได้
จะกินอย่างเดียวเลย
เออจะกินอย่างเดียวเลย สูงมากนะครับ
ป้าถูก
โอเค มี ปู่ศรีสุโธกับ
ย่าศรีปทุม
ยาศรีปทุมมานะครับก็ก็จะเข้าไปลอดฐานพากันเลยไป เราจะเวียนทั้งหมดสามรอบนะครับ
เอ้า
จะตามหรือเปล่า
กบกบ ถ้าเวียนซ้ายอะไรนะ
ถ้าเวียนซ้ายคือจะเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับใช่
อ๋อ
แต่ถ้าเวียนขวาสามรอบคือก็จะเป็น
ถ้าเวียนขวาก็คือ เสริมบารมี
ใช่ครับ
โอเคครับ
ต่อชะตา
เราจะเสริมบารมีกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ทั้งอิ่มทั้งบุญนะครับ ไม่ใช่ <laughs> ได้ทั้งบุญอิ่มทั้งท้องนะครับ ก็ อ่ะ
รู้สึกอิ่มบุญมากเลยนะครับทุกคน อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องเนาะวันเนี้ย
เอาเอานะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับฝนจะจะตกแล้วนะครับโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฝนจะมาแล้ว
คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องออกหาสแต็กนะครับ จะไปที่ไหนกันก็ติดตามเราด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย